เราก็ต้องเชื่อพระพุทธเจ้า ท่านได้ตรัสไว้ว่าชีวิตเรานั้น มันมีบุญมีกรรมคอยสนับสนุนเราอยู่ เมื่อเราเกิดมามันก็จะมีความสุขและมีความทุกข์ บุคคลผู้ฉลาดก็จะต้องรู้จักทำใจได้ ทำใจว่าชีวิตเรานั้นมันก็ เป็นเพียงสิ่งที่อยู่ด้วยบุญด้วยกรรม หรือว่าตามบุญตามวาสนาที่เรามี แม้แต่ความเกี่ยวข้องกัน แม้แต่การไปเกิดในที่ต่างๆมีทรัพย์สินมากมีความปลอดภัยมีความเฉลียวฉลาด มันก็เกิดจากบุญกรรมหรือความดีที่เราเคยได้สั่งสมไม่ว่าจะเป็น รูปร่างหน้าตาผิวพรรณ มันก็ล้วนแล้วแต่เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่สนับสนุน เราให้คิดว่าเราไม่มีโรคภัยไข้เจ็บไม่มีหนี้ไม่มีสิน เรารักษาศีล เราทำสมาธิเจริญภาวนา ชีวิตเราก็จะมีความสุข อย่าไปกลัวความตายเมื่อถึงคราวตายแล้วยาก็รักษาไม่ได้ เมื่อถึงคราวที่เราจะหมดบุญหมดกรรมก็ไม่มีอะไรต้านทานได้ ฉะนั้นเมื่อเรามีอายุมากหรืออายุน้อยก็ตาม ให้เราพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ เราจะต้องจากสิ่งเหล่านี้ไปทั้งหมดแม้แต่ร่างกายของเรา เมื่อตอนที่เราเจ็บเราป่วย บุญมียังพอมีกรรมรักษาอยู่เราก็อยู่ กับลูกกับหลานเรา แต่เมื่อถึงคราวจะต้องทิ้งทรัพย์สมบัติไป ต้องคิดว่าเรา มีความดีที่ทำไว้มันได้มากกว่านั้นอีก เช่นร่างกายเราแก่เราอาจจะไปเปลี่ยนใหม่ที่ มีร่างกายดีหน้าตาดีไปสวรรค์ กินอะไรก็ไม่ต้องกลัวเป็นเบาหวานความดัน ฟันที่หักมันก็ได้ฟันดีขึ้นมา หรือเรามีรถมีบ้านมีที่นาตายแล้วมันได้มากกว่านั้นอีก บางคนก็เป็นห่วงบ้านหลังเล็กๆอย่าไปยินดีมันโยม ตึกกี่ชั้นก็ตามตายไปแล้วเขาบอกว่าได้วิมานใหญ่ หรือกลัวจะเหงามีพวกน้อย พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าคนที่ทำความดีตายไปแล้วมีบริวารมาก แต่งตัวสวยๆ หรือบางคนก็ห่วงยวดยานพาหนะโอ้ตายไปแล้วได้มากกว่านั้นสวยกว่านั้นวิจิตรพิสดารกว่านั้น ฉะนั้นอย่าไปยึดมั่นถือมั่นในร่างกายในสังขารในสิ่งที่เรามี ก็เชื่อพุทธเจ้าว่าตายไปแล้วถ้าเราทำความดีนึกถึงศีลนึกถึงทานที่เราให้เนี่ย ตายบนสวรรค์มันจะมีมากกว่านั้นยิ่งนิพพาน หรือไปชั้นพรหมยิ่งมีความสุขมีความละเอียดมากกว่านั้นแต่อย่างไรก็ตามพระเจ้าท่านแนะนำว่า ไปสู่ความหลุดพ้นดีที่สุด เพราะยังมีโอกาสพลาดมาเกิดเป็นมนุษย์อาจจะต้องตกนรกไปอีก ฉะนั้นต้องมีสติรักษาความดีไว้นะโยม เราต้องรู้จักเตรียมตัวอยู่ตลอดเวลาเลย ก็คือเราไม่รู้ว่าเราจะพลัดพรากจาก ทรัพย์สมบัติต่างๆ จากสังขารร่างกายนี้ไปเมื่อไหร่ ให้เรามีศีลอยู่ตลอดเวลา นึกถึงทาน นึกถึงภาวนา อยู่กับใครก็ทำให้เขามีความสุข อย่าให้เขาเดือดร้อน เท่านี้เราก็มีความอิ่มใจไปทุกวันแล้วโยม